สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มาบันเดียวพูดให้ฟัง
ค่ะ ค่ะปู
อันนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หน้าตักกว้าง7 เมตรรวมฐาน
ค่ะ
ความสูง9 เมตรรวมฐาน ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อพระงามเพราะว่าหน้า พระพุทธรูปนี่สวยงามมากเลย อันนี้สร้างมานานหลายปีแล้วล่ะ25 วันเสร็จ
ค่ะ
เพราะว่าทำเป็นพิมพ์ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อพระงาม อันนี้เราจะเรียกว่าศาลาหลวงพ่อพระงามก็ได้หรือว่าวิหารหลวงพ่อพระงาม แต่ว่าอาตมาจะทาสีใหม่อยู่ให้เขาปูกระเบื้องเสร็จแล้วก่อน จะลงเป็นสีทองอลาอลามสวยงาม ตอนนี้ก็ด้วยแรงศรัทธาของญาติของโยม
ค่ะ
ที่ได้ทำบุญกับวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวัน ช่อง YouTube ก็เป็นสะพานบุญให้ เจ๊ตังก็เป็นสะพานบุญให้ สำหรับจตุปัจจัยที่ ญาติธรรมทั้งหลายแฟนช่องของเจ๊ตังของ บุญธรรมนำโชค หรือว่าญาติโยมที่มาถ่ายก็ นี่แหละเรามาสร้างศาลาอันนี้เรียกว่าศาลา หลวงพ่อพระงาม
ศาลาหลวงพ่อพระงามนะคะ
ใช่แต่ก่อนยังไม่ได้ อะไรนะแต่ก่อนมีแต่ศาลาธรรมดาเฉยมี
มีแต่ข้างศาลาข้างบนเนาะหลังคาเนาะค่ะปู่
ครอบเฉย ใช่ ทีนี้ก็แอมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องสวยๆเด้
ค่ะปู่เห็นอยู่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆก็จะลกหูลกตาหน่อยเพราะว่าเรากำลังก่อสร้าง ต้องขออภัยด้วยที่ถ่ายไปก็ลกหูลกตาหน่อยแต่ว่าเป็นสิริเป็นมงคลนั่นแหละ
สาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็มีรูปเหมือนครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์เลย
ค่ะ
ให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ได้มาสักการะบูชา ต่อไปแต่ว่าช่วงนี้ก็ สอบปูนอะไรก็ลกๆหน่อยถุงปูนถุงอะไรมันอยู่ในช่วงการก่อสร้าง ตอนนี้กำลังให้ช่างปูกระเบื้อง
ค่ะปู่
ถ้าอาตมามีบุญวาสนาก็จะต่อออกมาอีกประมาณ ต่อออกมาอีกคนละไป หลายเมตรเติบอยู่หรอก จนเป็นศาลาหลังใหญ่คนละ
อ๋อ ขยับข้างหน้าออกมาอีกใช่ไหมคะทำหลังคาต่อออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ ต่อกันเลยเป็นอันเดียวกันเลย
อ๋อ แต่ตอนนี้กำลังปูกระเบื้องเนาะค่ะเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้จะให้ตรงนี้เสร็จแล้วก่อน
ค่ะ
ศาลาหลังนี้ก็มีญาติโยมมาถามอยู่ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่อาตมา แบบว่าญาติโยมมาอาตมาก็ทำสร้างไปญาติโยมมาทำบุญ5 บาท 10 บาทก็สร้างไปได้มาออกได้มาออกได้มาออกอย่างเดียว
ค่ะปู่
เมื่อวานนี้ <coughs> เขาก็มา เอาค่ากระเบื้อง อาตมาก็ได้เอาจตุปัจจัยที่โยมถวายมานั่นแหละ
ค่ะ
ไปให้เขา70,000 กว่าบาท
ค่ะปู่
ที่ญาติโยมได้ทำบุญบูชาตะกรุดนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จอย่างเดียวได้
ค่ะ
สร้างศาลาหลวงพ่อพระใหญ่สร้างในวัดในวาเราทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ
อันนี้พระงามพระใหญ่อยู่ตรงโน้นใช่ไหมปู่
ขอแจ้งให้ทราบ ใช่อันตรงนู้นพระพุทธรูปใหญ่ยังไม่ได้ทาสี
ค่ะ
เหลือแต่ทาสีแล้วก็ทำฐานแล้วก็ใส่พระเนตรคือใส่ตาเพื่อนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแต่ว่าอาตมาจะค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยมี
เจ้าค่ะ
อาตมาจะสร้างถึงวันอาตมาตายหมดเลยสร้างบารมีนะ
สาธุเจ้าค่ะ
เฮ็ดดีบ่เท่านะ ถ้าอาตมาสร้างไม่เสร็จตายอาตมาก็จะไปเกิดใหม่แล้วมาสร้างต่ออีก
สาธุเจ้าค่ะ
ปานเอาเนี่ยเอาที่เหมือนเดิมพันเลย เอาเข้ามา ตอนนี้กำลังปูกระเบื้อง ตอนนี้กำลังปูกระเบื้อง
เราจะตามปู่ไปดูนะคะตอนนี้สำหรับใครที่
เอาช่าง ให้ดูกระเบื้องหน่อยสีสวยไหม
ทำบุญนะคะร่วมบูชาตะกรุดกับเราก็ถือว่าได้ทำบุญนะคะปู่เนาะ
อันนี้สีกระเบื้องสวยมากเลย เป็นสีอะไรนะช่าง ไม้สักทองใช่ไหม ไม้สักสีทอง
ไม้สักสีทองค่ะ
ไม้สักสีทอง
เย็นตาดีเนาะ เย็นตาดีอย่าคือว่าอันเป็นอันแผ่นไม้ปูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นลายไม้เลย
เป็นลายไม้
กำลังปู
กำลังปูค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละเงินที่ได้มากอย่าสงสัย บอกญาติบอกโยมไป
ค่ะ
ดีใจไหมล่ะได้เห็นน่ะ อันนี้ก็กระเบื้องที่เอามา
ค่ะ
70,000 กว่าบาทก็เอาเงินที่บูชาตะกรุดให้นะให้เขาเนี่ย
ค่ะปู่
เมื่อวานเนี่ยเขาเอาเงินไปให้ร้านค้าเขา กระเบื้อง 70,000 กว่าบาท
กระเบื้องสร้างมาแต่ใสค่ะปู่
สั่งมาอยู่ในอำเภอสว่างแล้วนี่
โอ้ค่ะ
ร้านใหญ่
ค่ะ ป้าพี่น้อง
นี่แหละก็มาเอี่ยมมายังนี่แหละได้เงินมาก
ค่ะ ผู้ใดบูชาตะกรุดมากกันนี่แหละได้ทำบุญซอยกันสร้าง
แนน
น้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ใช่
เนาะค่ะเนาะ ขอ
เพราะเราไม่พิมพ์ซองผ้าป่านะ
ค่ะ
พูดตรงๆ
ขออนุโมทนาบุญน้ำสุกูสุคนเด้อผู้ใดบูชาดอกหน่อยดอกใหญ่ได้บุญน้ำกันเบิดเนาะค่ะปู่
ไปบุญไปเบิ่งศาลาปูยาเลย
ค่ะ เดี๋ยวตามปู่ไปนะคะเราจะไปดู ศาลา ปู่ย่าท่าเสด็จ ก็สำหรับใครที่บูชาตะกรุดมานะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภด้วยกันทุกคนนะคะถือว่า ได้ทำบุญร่วมกันนะคะสร้างศาลา หลวงพ่อพระงามแล้วก็ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ สำหรับรุ่น2นะคะที่เจ๊ตังให้เบอร์นะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนเดิมนะคะ บูชาตะกรุดรุ่น2 0852470047
ช่างกำลังมัดเหล็ก จะเทเสาจะทำเสา เหล็กบ้องอ้อยใหญ่ที่สุด ศาลาปู่ย่าท่านก็งบประมาณเป็นล้านขึ้นไปแหละ
ค่ะปู่
งบประมาณหลายอยู่อันนั้นที่เอาพอมาน่ะที่เอามาเฮ็ดเสาได้
ค่ะ
เอามาทำเสาได้น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทุบๆกันลงแล้วก็เอานี่ตั้งใส่นะ
เหล็กตั้งแล้วก็ใส่ท่อสวมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เทปูนลงเป็นเสาเลย
ค่ะแข็ง
เสาใหญ่มากเลยน่ะไปดู
เสาใหญ่แข็งแรงเนาะปู่
ทำยัง
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้มีโอกาสนะคะ ปู่พาเราดู
อันนี้ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ
ค่ะ
ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ ช่างกำลังใส่เสาอยู่ เห็นไหม
ค่ะ
จตุปัจจัยที่ได้มานั่นแหละ
ค่ะปู่
ที่ญาติโยมได้ทำบุญบูชาตะกรุดนั่นแหละ
ค่ะปู่
นี่เห็นไหมสร้างเลยเห็นเลยไม่ต้องสงสัย อันนี้ก็เป็นเสาได้เนี่ย เสา นี่เห็นไหมเห็นไหมช่างกำลังทำ
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อทุกท่านทุกคนขอให้รวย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 
สาธุเจ้าค่ะ
ขอให้มีความสุขกายสบายใจ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นี่เราได้มาเห็นแล้วนี่ก็คือผลงานของญาติโยม ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกัน ที่ญาติโยมได้บูชาตะกรุดได้ที่ระลึกไปนั่นละ
ค่ะ
จตุปัจจัยส่วนนี้ก็เอามาสร้างศาลา ได้ทั้งบุญด้วย
ค่ะ
ได้ทั้งวัตถุมงคลที่ระลึกด้วย
ค่ะ
ให้ดีใจโลดเด้อ ไม่มีโชคมีชัยหนึ่งไปหาปู่เพิ่นน่ะ
เจ้าค่ะ
เอาหายเดี๋ยวก็หน่อย ปู่สวยงามมากนะ อันนี้ปู่ สีเขียวสีเรียกว่าปู่ ญาติโยมมากราบอยู่ที่นี่เยอะก็มาได้อยู่หรอกไม่ใช่ว่ามากราบไม่ได้แต่ว่าเวลามีการมีงาน
ค่ะ
รถจะออกจะเข้าตลอด อาตมาก็เลยมองเห็นถึงความสำคัญ ก็เลยได้สร้างปู่ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ ข้างใน แล้วก็จะปั้นรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จเอาไปตั้งไว้ให้คนได้กราบได้ไหว้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือความหมายอันนี้ปู่ด้วยนี่ ให้ญาติโยมมีโชคมีลาภไหมเด้อพี่บอกเลย ให้ญาติโยมมีโชคมีลาภไหมเด้อส่วนมากาตากันเอาตัวกัน
สาธุเจ้าค่ะ
กอกับมีหรอกหอกับมีจักกัน อันนี้ย่า
อันนี้หญ้าค่ะหญ้าค่ะท่านผู้ชมหญ้าสีแดง
อันนี้ย่าอันนี้เขียว สีแดงเอาพูดผิด หญ้าสีแดง
ค่ะ
นี่ หญ้านี่ไม่ใช่ธรรมดาได้
ค่ะ
คนทั้งหลายจะเข้าใจว่า อาตมา สร้างเป็นของสวยงามประดับประดาเฉยๆไม่ใช่ มีที่ไปที่มาที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ แต่ว่าคนมาจุดธูปอยู่นี่หลายน่ะนะ
ค่ะปู
เวลามีงานคนเข้าคนออกตลอด
ค่ะ
ก็เลยว่าอาตมาว่า <coughs> ก็เลยอยากจะสร้างศาลาเพิ่นข้างในนั่นแหละ เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วก็ปั้นรูปปู่รูปย่าสมมุติบัญญัติปู่ย่าท่าเสด็จ
ค่ะ
นาคราชสมมุติชื่อเพิ่นเฉยๆดอกเพิ่นมาแต่ ในความฝันนั่นเพิ่นมาแต่ แถวตลาดท่าเสด็จเมืองหนองคาย
ค่ะ
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภตลอดที่ญาติโยมมาวัดนี้เยอะๆก็เพราะ บารมี หลวงพ่อพระงามพระพุทธรูปใหญ่บารมีปู่ย่าท่าเสด็จนี่แหละไม่ได้เพราะอาตมาเด้ ถ้าอาตมานี่บ่ปานไหนดอก ถ้าปู่ย่านี่ไว้บ่ธรรมดาเด้ ที่บอกไว้เลย
เจ้าค่ะปู
ให้เข้าใจอย่างนั้น
ค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้หญ้านะคะ
อันนี้ย่า
หญ้าค่ะ ย่าท่าเสด็จนะคะ
คุณย่า เวลามีการมีงานก็จะมาจุดธูปอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่
ค่ะปู
ถ้าว่างลบเอาว่าเขานะ
ค่ะ
เลยเห็นว่าศาลาไว้ดีๆแล้วว่าซั่นดอก
ก็เลยเปลี่ยนมันบ่ปูว่าเฮ็ดถือว่าทำเพิ่มเติมเนาะ
ได้ เวลาฝนเวลาอะไรก็สบายเลย
ค่ะ
ไม่ยาก
ค่ะ
อะไรสร้างกำลัง
ใหญ่ใหญ่อีหลีเลยค่ะปู
ฮะ
ศาลาปู่ย่านี่ใหญ่มากเลย งบประมาณเท่าไหร่คะ
12คูณ 12ความกว้างน่ะ
ค่ะ
12คูณ12
12 คูณ 12 เมตรบอก
งบประมาณก็หลายล้านบาทอยู่หรอกมันกาไม่ได้หรอก
ค่ะ
ล้านขึ้นนะ
เพราะว่าทำแบบอย่างดีมากค่ะ
เดี๋ยวทางมาเดี๋ยวคนจักเสาหาเทียมออก
ค่ะ ค่ะปู
อันสร้าง อ่ะ มีจักเสาทั้งหมดจักเสา มีกี่เสา ฮะ16เสา
มีทั้งหมด16เสานะคะ
16เสา
ค่ะ
ความกว้าง12คูณ12
ความกว้าง12 คูณ 12
เสามีอยู่16เสาได้
เจ้าค่ะ
เสาตีลังกาขึ้นเรื่องๆหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
เอาทำนี่นะ
เจ้าค่ะปูสาธุเจ้าค่ะ
เครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจ๊ตังก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะสำหรับใครที่ ร่วมทำบุญกับเจ๊ตังนะคะ บูชาดอกเล็กหรือดอกใหญ่นะคะ บูชาตะกรุดรุ่น2ปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ รุ่นสมปรารถนานะคะ ก็ถือว่าได้ร่วมกันทำบุญสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีโชคลาภในงวดนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ